สวัสดีครับวันนี้นะครับผมมาแนะนำในเรื่องของการทดสอบ GPS Tracker นะครับก่อนที่จะทำการติดตั้งจริงนะครับ อันนี้เป็น GPS ที่เพื่อนๆจะได้รับนะครับ และผมจะแถมนะครับตัว Field Tab ด้วยนะครับ ผมทำคลิปวิธีการติดตั้ง Field Tab ไปแล้วนะครับ แล้วก็แถม sim ให้ด้วยนะครับ sim ที่เหมาะที่สุดสำหรับ GPS ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ผมจะแถมตัวสายปากคีบลักษณะเนี้ยนะครับ เพื่อที่จะทดสอบก่อนที่จะทำการติดตั้งจริงนะครับขั้นตอนที่1นะครับเพื่อนๆต้องเอา sim ตัวนี้นะครับ ไปลงทะเบียนก่อนนะครับทำด้วยตนเองง่ายๆ แค่ 3 ขั้นตอนนะครับ เพื่อนๆสแกน QR code ตัวเนี้ยแล้วทำตามได้เลยก็คือสแกน QR code นะครับแล้วก็ถ่ายรูปบัตรประชาชนอะไรต่างๆพวกนี้นะครับแล้วเข้าไปสู่ระบบ และก็จะสามารถ ลงทะเบียนได้เลยนะครับ ในแต่ละเดือนนะครับ ผมแนะนำให้เติมเดือนละ 30 บาทนะครับ เพื่อให้ sim สามารถ ใช้งานไปได้เรื่อยๆนะครับ โดยที่วันไม่หมดนะครับ หลังจากที่พวกเราลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เอา sim นะครับ อันนี้ผมลงทะเบียนเรียบร้อยนะครับ ไปใส่ที่ตัว GPS นะครับ ที่ตัว GPS นะครับมีน็อต2ตัวนะครับ อันนี้ผมแกะคลายเรียบร้อยแล้วนะครับ พอคลายเรียบร้อยมันจะเปิดออกมาแบบนี้ได้นะครับ พอเปิดออกมาได้ปุ๊บให้เพื่อนๆดูสัญลักษณ์รูป sim ตัวนี้นะครับ แล้วก็รูป sim ตัวนี้นะครับ ให้มุมตัดตรงนี้กับมุมตัดตรงนี้ตรงกัน แล้วก็เสียบเข้าไปครับ เสียบเข้าไปแล้วก็นิ้วกดครับ ให้ดังแกรกครับ นี่ครับ พอนิ้วกดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยปกติถ้า sim มีแบตเตอรี่อยู่ข้างในนะครับ ไฟตรงนี้จะเริ่มกระพริบนะครับ แต่ตรงนี้นะครับ ไฟไม่กระพริบเนื่องจากว่า ใน GPS ไม่มีแบตนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของขั้นตอนแรกนะครับ ให้เพื่อนๆชาร์จแบต GPS ก่อนนะครับ ผมแถมสายปากคีบแบบนี้ไปนะครับ ง่ายๆเลยครับ วิธีการชาร์จแบตนะครับ ก็ให้เสียบให้คีบสายเส้นหนึ่งนะครับ เข้ากับขั้วลบครับ ส่วนสายอีกเส้นหนึ่งนะครับ คีบกับขั้วบวกนะครับ ในส่วนของปลายสายตัว GPS Tracker นะครับ มันจะมีสายสีดำสีแดง สีส้มนะครับ สีส้มนี้ไว้ต่อกับไฟ ACC นะครับ เรายังไม่ต้องต่อก็ได้นะครับ สายสีแดงนะครับ คีบกับไฟบวกนะครับจำไว้นะครับ สายสีแดงคีบกับขั้วบวกนะครับ ก็เอามาคีบนี้ครับ สายสีดำนะครับ สายสีดำ คีบกับขั้วลบนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ระวังอย่าให้ปลายสายมันแตะกันนะครับ มันจะช็อตนะครับ ทีนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าไฟมันจะเริ่มกระพริบแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ นี่ครับ มันจะเริ่มกระพริบนะครับ การกระพริบเป็นการหาสัญญาณนะครับ GPS จะมีสัญญาณอยู่ 2 ตัวคือสัญญาณ GSM คือสัญญาณโทรศัพท์กับสัญญาณ GPS นะครับ ไฟสีส้มเนี่ยก็คือสัญญาณ GSM นะครับ คือรับสัญญาณโทรศัพท์นะครับ ส่วนสีฟ้านะครับก็คือสัญญาณ GPS นะครับ หลักการคือไฟทั้ง2ดวงมันจะต้องติดค้างนะครับ ไฟ2ดวงต้องติดค้างแล้วถึงจะจับตำแหน่งได้นะครับตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่าสีส้มเนี่ยติดค้างเรียบร้อยแล้วนะครับนั่นก็คือรับสัญญาณ GSM ได้ละส่วนสีฟ้านะครับเห็นว่ามันยังกระพริบอยู่นะครับในกรณีที่มันกระพริบอย่างนี้นะครับให้เพื่อนๆเอาวางไว้ที่โล่งๆนะครับมันจะสามารถจับสัญญาณได้เร็ว แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าไฟไม่ติดทั้ง2ดวงเนี่ยให้คีบแบตเตอรี่เนี่ยทิ้งไว้นะครับทิ้งไว้ประมาณ20นาทีถึง1ชั่วโมงก็จะสามารถชาร์จแบตเตอรี่นะครับให้ตัว GPS สามารถทำงานได้นะครับช่วงที่เรารอนะครับในการจับสัญญาณ GPS นะครับให้พวกเราไปติดตั้งแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือนะครับ ต่อไปนะครับในส่วนของแอปพลิเคชันที่จะใช้นะครับเพื่อนๆต้องใช้แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า SinoTrack Pro ตัวนี้นะครับ ดาวน์โหลดจาก Google Play Store หรือว่า App Store ในส่วนของคนที่ใช้ iPhone นะครับ เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาเขาจะถามหา User หาเซิร์ฟเวอร์หา User หา Password นะครับตัวนี้นะครับถ้ามันเป็นภาษาอังกฤษเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้นะครับมุมขวาด้านล่างนะครับให้เราแตะตรงนี้ครับ นี่ มันจะเป็นภาษาอังกฤษเราจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยเราก็เลื่อนขึ้นมาครับเราไปหาที่ประเทศไทยนะครับ ประเทศไทยอยู่นี่ครับ ตอนนี้เป็นภาษาไทยแล้ว มันจะถามหาเซิร์ฟเวอร์นะครับหาผู้ใช้และรหัสผ่านเซิร์ฟเวอร์นะครับให้เลือกใช้ SinoTrack Pro นะครับ ผู้ใช้นะครับ ก็จะเป็นเลข ID ที่ติดตัว GPS นะครับนี่ปิดไปก่อนครับก็คือเลขตัวนี้ครับเพื่อนๆเนี่ยอันนี้คือเลข ID ติดตัว GPS ก็คือ 172245067 3นะครับส่วน Password นะครับรหัสผ่านตรงนี้ให้ใส่ 1 2 3 4 5 6 อันนี้ไม่ต้องกังวลนะครับเราสามารถเปลี่ยนทีหลังได้นะครับแล้วแตะเข้าสู่ระบบเลยครับ พอเข้ามาสู่ระบบนะครับถ้า GPS Tracker เนี่ยตัวนี้มันทำงานแล้วนะครับ เนี่ยมันก็จะชี้ตำแหน่งมาที่บ้านเรานะครับ ในสภาวะที่ GPS ทำงานสมบูรณ์นะครับไฟ2ดวงจะติดค้างนะครับสีฟ้าสัญญาณ GPS สีส้มสัญญาณ GSM นะครับในส่วนของการใช้งานแอปพลิเคชันอะไรต่างๆเนี่ยผมอยู่ในคู่มือแล้วนะครับสามารถไปศึกษาดูได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเบื้องต้นที่ผมอยากจะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับในส่วนของการทดสอบ GPS ถ้าไฟตรงนี้ไม่ติดนะครับถ้าไฟตรงนี้ไม่ติดให้เพื่อนๆเอา GPS ไปต่อแบบนี้ครับ สีดำ ต่อขั้วลบสีแดงต่อขั้วบวก ต่อทิ้งไว้เลยครับประมาณ20นาทีถึง30นาทีนะครับ เพื่อที่จะชาร์จแบต GPS ให้เต็มนะครับและถ้าพบปัญหาว่าไฟสีส้มนะครับไฟสีส้มตรงนี้ มันกระพริบไม่หยุดนะครับให้เพื่อนๆพิจารณาในเรื่องของ sim นะครับแนะนำให้ใช้ sim ที่ร้านแถมไปให้นะครับ หรือว่าการใส่ sim อะไรต่างๆเนี่ย รบกวนถ้าเราใส่ไม่ดีเนี่ยไฟสีส้มจะไม่ยอมติดนะครับเพราะสัญญาณ GSM ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นยังไงก็ตามเนี่ยผมเน้นนะครับว่าควรใช้ sim ที่ร้านแถมนะครับ ส่วนสีฟ้านะครับคือสัญญาณ GPS นะครับสัญญาณ GPS จะรับจากดาวเทียมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะอยู่ที่โล่งๆในครั้งแรกนะครับถ้าอยู่ในจุดที่โล่งๆเนี่ย สัญญาณ GPS จะรับได้เร็วมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของครั้งแรกนะครับขอให้เพื่อนๆทำตามนี้นะครับก่อนที่จะไปติดตั้งนะครับอยากจะให้ติดตั้งแบบนี้นะครับเพราะว่าถ้าติดตั้งเรียบร้อยแล้วเอาไปซ่อนไว้ในจุดต่างๆแล้วนะครับแล้ว GPS ไม่รับสัญญาณเนี้ย เราจะต้องรื้อออกอีกนะครับมันเสียเวลานะครับดังนั้นทางร้านขอแนะนำในเรื่องของการติดตั้ง GPS เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ